สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กำติดจรวด เปิดวีรกรรมแสบสิระเจนจาคะ ก่อนศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตา คดีกร่างใส่ตำรวจ หลุดไม่หลุดสส10 มิถุนายน 2563 ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยสสตัวจี๊ดสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งที่ 9 พรรคพลังประชารัฐ ในคดีกร่างใส่ตำรวจการน จังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีคลิปเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2562 เรื่องนี้ทำให้เก่งการุณโหสกุล สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย รวบรวมรายชื่อ 57 สส ยื่นหนังสือผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยสมาชิกภาพความเป็นสสของนายสิระ ว่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 101 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 185 วงเล็บ 1 หรือไม่ โดยเห็นว่าพฤติกรรมของนายสิระและคณะในการเดินทางไปตรวจพื้นที่การก่อสร้างคอนโดมิเนียมในจังหวัดภูเก็ตมีการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญและแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวดูหมิ่นเจ้าพนักงานรวมทั้งใช้วาจาที่ไม่สุภาพแสดงกิริยากลางใช้อำนาจบาตรใหญ่กับเจ้าพนักงานและข้าราชการท้องถิ่นรวมทั้งชี้นำกระบวนการยุติธรรมทั้งที่คดียังไม่ยุติไม่รับฟังคำชี้แจงของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและการที่นายสิระได้แต่งชุดข้าราชการรัฐสภาไปเรียกให้ผู้บริหารเทศบาลการนจังหวัดภูเก็ตมาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งที่ตนเองไม่มีอำนาจจึงเป็นการกระทำอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วงเล็บ 1 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพการเป็นสสของนายสิระสิ้นสุดลงสำหรับนายสิระต้องเรียกว่าเป็นสสตัวจี๊ดของพรรคพลังประชารัฐสร้างวีรกรรมแสบๆคันๆมากมายมีชื่อปรากฏเป็นข่าวไม่เว้นสัปดาห์สสสิระเป็นลูกศิษย์ของอดีตพุทธอิสระเป็นคนที่พระพุทธอิสระส่งไปเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.และเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ก็เพราะรับไฟเขียวจากพระพุทธอิสระกระทั่งได้มีโอกาสสมัครเป็นสสและชนะการเลือกตั้งในที่สุดบุคลิกของสิระถือเป็นคนประเภทชอบท้าชนไม่กลัวเปลืองตัวมีหลายครั้งที่การแสดงออกของสสสิระทำให้สสในพรรคเดียวกันต้องปวดหัวไม่น้อยภายหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 นายสิระ เจนจาคะเข้าไปอยู่ในก๊กของสามมิตรที่นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุทินนายอนุชานาคาสายไม่นานสิระแผงฤทธิ์ด้วยการแถลงการไล่ตะเพิดนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากกวน4กุมารพ้นจากเลขาธิการพรรคหลังจากที่พรรคพลังประชารัฐมีปัญหาเกี่ยวกับการดีลตั้งรัฐบาลไม่ลงตัวและตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐยังเป็นที่หมายปองของนายอนุชานาคาสายแกนนำสามมิตรอีกด้วยเรื่องนี้กลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเพราะเท่ากับการประกาศเปิดศึกระหว่างกลุ่มสามมิตรและกลุ่ม4กุมารในพรรคพลังประชารัฐที่มีนายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคนายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าพรรคนายกอบศักดิ์ภูตระกูลกรรมการบริหารพรรคโดยนับตั้งแต่นั้นมาสามมิตรและ4กุมารก็มีความเคลื่อนไหวในทำนองการเปิดศึกขัดแย้งขัดแข้งขัดขาภายในพรรคมาตลอด งานในสภาผู้แทนราษฎรสิระเสนอตัวร่วมกับเอปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐทำหน้าที่คอยดักทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานกรรมาธิการหรือกมธ.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือกมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎรทุกเช้าวันพุธที่มีการประชุมกมธ.ปปช.สิระและปารีณาจะทำหน้าที่ป่วนการประชุมออกสื่อแบบไม่เกรงใจใครนั่นก็เพราะพรรคพลังประชารัฐต้องการเบรกพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่จ้องจะเรียกบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาชี้แจงปมถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญให้ได้ ในพรรคพลังประชารัฐเองนายสิระก็ทะเลาะกับสสคนอื่นไปทั่วไม่ว่าจะเป็นการปะทะคารมกับรุ่นใหญ่อย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยวิจารณ์คนใกล้ชิดของร้อยเอกธรรมนัสไปเกี่ยวโยงกับการกักตุนหน้ากากอนามัยลามไปถึงคดียาเสพติดที่ศาลออสเตรเลียพิพากษาจำคุกแรงถึงขั้นให้ร้อยเอกธรรมนัสลาออกสิระคนเดิมยังมีเรื่องกับไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคเดียวกันจนถึงขั้นท้าให้ลาออกจากสสเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่วัดกันว่าใครจะได้คะแนนเสียงมากกว่ากันกระทั่งถึงตอนนี้ที่กลุ่มสามมิตรหันมาสนับสนุนให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคแทนนายอุตตม สาวนายนและหวังให้นายอนุชานาคาสายเป็นเลขาธิการพรรคแทนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นายสิระก็เล่นบทไล่นายอุตตมะและนายสนธิรัตน์ไม่เว้นวันโดยไม่สนใจว่านั่นหัวหน้านั่นเลขาพรรค 3 มีนาคม 2563 สิระสละเงินเดือนสสเพื่อซื้อหน้ากากอนามัย 10,000 ชิ้น แจกชาวบ้านเพื่อสู้กับโรคโควิด -19 แต่ปรากฏว่าหน้ากากที่เขาแจกนั้นไม่ถูกต้องตามมาตรฐาน โดยอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แฉว่าหน้ากากดังกล่าวมีเส้นใยก่อสารพิษซึ่งเป็นอันตรายมาก 13 มีนาคม 2563 มีคลิปสิระต่อว่าอาจารย์ออสที่สน.ท้องสองห้อง โดยนายสิระกล่าวโทษอาจารย์ออสที่ทำให้เสียชื่อเสียง คุณไปให้ข่าวแบบนี้ ผมเสื่อมเสีย คุณต้องไปแก้ข่าว ใครใช้คุณมา และประชาชนด่าผมทั้งประเทศ ฝ่ายการเมืองก็ด่าผมทั้งประเทศ แล้วคุณจะเป็นนักวิชาการยังไง สงสัยต้องไปถอดการเป็นนักวิชาการของคุณแล้ว ทำแบบนี้ไม่ได้ คุณรู้หรือไม่เขาตกใจกันทั้งเมือง นายสิระต่อว่าอาจารย์ออส ในช่วงการระบาดอย่างหนักของโรคโควิด -19 นายสิระยังได้ไปตรวจโรค เนื่องจากเคยนั่งใกล้คนสุ่มเสี่ยง และหลังตรวจโรคแล้ว นายสิระได้กลับมาป่วนการประชุมกรรมาธิการปปช.โดยนั่งติดกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เพื่อประท้วงที่ไม่เลิกประชุมเสียที นั่นทำให้สุรชาติเทียนทอง อดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขตเดียวกัน ออกมาโจมตีนายสิระ และขอให้สื่อมวลชน งดนำเสนอข่าวเกี่ยวข้องกับนายสิระเพราะว่าเป็นพวกไร้กาลเทศะสำหรับนายสุรชาตินั้นยังมีความหวังว่าจะสู้อีกครั้งในการเลือกตั้งซ่อม หากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ความเป็นสสของนายสิระสิ้นสุดลง ทั้งนี้ต้องไม่ลืมว่าการที่เก่งการุณนำรายชื่อ 57 สสยื่นคำร้องศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดสถานะความเป็นสสของสิระนั้นยังหวังดาบสองที่ให้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นเพราะเขตพื้นที่เลือกตั้งที่ 9 หลักสี่จตุจักรเป็นเขตฐานเสียงเก่าของพรรคเพื่อไทยซึ่งสุรชาติเคยเป็นสสในเขตดังกล่าวมาก่อนแต่ศึกเลือกตั้งเมื่อปี 2562 สุรชาติต้องพ่ายแพ้ให้สิระด้วยคะแนนที่ห่างกันเพียง 2,000 กว่าเสียงเท่านั้น หากผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาในทางลบกับตัวสิระก็จะทำให้สุรชาติมีโอกาสที่จะล้างตาแก้มือทวงคืนเก้าอี้สสกรุงเทพมหานครให้กับพรรคเพื่อไทยสำหรับนายสิระก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าเขาเข้าออกออกทำเนียบรัฐบาลเป็นว่าเล่นเพื่อขอพบบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามาทำไมเจ้าตัวก็ตอบเพียงว่ามาหารือเรื่องราวร้องเรียนต่างๆจากประชาชนการดอดเข้าทำเนียบรัฐบาลหลายครั้งของนายสิระจะเกี่ยวกับคดีกร่างหรือไม่ไม่มีใครทราบสำหรับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่ 9 เขตหลักสี่จตุจักรยกเว้นแขวงจตุจักรและแขวงจอมพลนายสิระ เจนจาคะได้ไป 34,907 คะแนนชนะนายสุรชาติเทียนทองแบบฉิวเฉียดโดยนายสุรชาติได้ 2,115 คะแนน ตามด้วยผู้สมัครจากพรรคอนาคตใหม่ 25,735 คะแนน พรรคประชาธิปัตย์ 16,255 คะแนน โดยการเลือกตั้งเขตนี้มีปัญหาพอสมควรเพราะเป็นเขตเลือกตั้งที่สูสีกันของพรรคใหญ่ สรุปตัวเลขผลการเลือกตั้งช้าที่สุดในบรรดา 30 เขตกรุงเทพมหานคร เนื่องจากพบบัตรเกินจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ นายสุรชาติเทียนทองยังเคยเรียกร้องให้กกต.ตรวจสอบอีกครั้งก่อนประกาศผลการเลือกตั้ง เพราะเขตเลือกตั้งที่ 9 มีปัญหาบัตรเลือกตั้งมากกว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และพบปัญหาบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าของเขต 9 ถูกส่งไปนับคะแนนที่เขต 1 จนส่งผลให้บัตรทั้งหมดกลายเป็นบัตรเสีย แต่สุดท้ายกกต.ก็ประกาศให้สิระ เจนจาคะ ศิษย์เอกของพระพุทธอิสระจากค่ายสามมิตร ชนะการเลือกตั้งเป็นสสสมัยแรกสมใจ เวลาการดำรงตำแหน่งของสสสิระจะได้ไปต่อหรือร่วงลง ล้วนอยู่ในอำนาจการวินิจฉัยทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 8 คน ซึ่งผสมด้วยชุดเก่า 4 คน และตุลาการที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่อีก 4 คน ที่จะชี้ขาดในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ